สักครู่ครับ ผมขอขยับกล้องลงเลยดีกว่า ช่องสวยมากนะครับ ในร่มด้วยตอนนี้แดดร้อนมากครับ อาศัยว่าตีในร่มนี่แหละตีที่ โล่งๆก็ไม่ไหวครับเพราะว่าแดดมันร้อน คือการเข้ากัดของเขาพุ่งมาจาก ชายผักเนี่ยครับ ตุ๊บ ตุ๊บแล้ววิ่งไปฝั่งนู้นเลยนะครับ พอผมลดคันได้ผมก็เลยสวนครับ ช่อนไซส์ก็พอได้ครับ มันอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผมอยู่ในร่ม ไซส์ก็พอได้อยู่ครับกัดเป็นกบยาง S2 นะครับ สีเขียว ใบนานัทโครชาครับ ใบเคาะ ใบหลิว ทรงใบไม้ครับ ใบเบาดีน้ำดีครับ ช่อง สวยๆครับ น้ำก็ค่อนข้างใส ก็อาศัยเสียงใบเคาะเรียกออกมาครับ ได้ผลครับตรงนี้ ไปครับลุยกันต่อ S2 กับปลาช่อนไซส์นี้ครับ ซื้อรถ ครับ ดูครับ ปลาอุ้ยลืมสูบกล้องออก ตัวไม่ใหญ่นะครับ โอ้โหปิ้นเลย พันมั่วไปหมด สักครู่นะครับเนี่ย พันมั่วไปหมดเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ สีเหลืองบายนานัทโคราชาครับเล็กๆก็กัดติดนะครับเดี๋ยวผมปล่อยเลยแล้วกัน ก็หมายมันเป็นคลองลอดนะครับ ตรงเวิ้งเนี้ยมันเป็นปากท่อนะครับที่เขาปล่อยน้ำลงจากนา เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับน่ามีตัวใหญ่มีตัวใหญ่กัดผิดไว้อยู่ โอเคครับ S2 จากค่ายโคราชาครับ ซื้อรถ